สวัสดีทุกคน สวัสดี ไม่ต้องตกใจไปว่าวันนี้เป็นอะไร วันนี้เรามาเล่นการไล่ล่า EP 3 วันนี้ตัวอะไรเป็น อ่ะ ร้านค้าเขายังอยู่ สวัสดีครับ ผมขอซื้อของหน่อยครับ หนึ่งอัน ผมขอซื้อของไป โรสแมรี่เหรอ เออ ผมขอซื้ออันนี้นะครับ ได้เลย ต้องการเงิน 18 บาท เอาไป โอเค แป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึง โอเค ได้ส่งมือแดมมา และนี่คือรถ โอ้ย สอง เจอโรสแมรี่แล้ว เอ้ย เฮ้ยโย โอ้ไม่ โอ้ไม่ เอ้ย โย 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 ฮะ แป๊บนึง โอเค ได้แล้ว โอเค วันนี้ผมได้เจอกับคนที่ชื่อว่าเกย์ เพราะเขาเป็นเกย์ เออ ชิต โอเค ผมเจอโชคดีเมื่อไหร่ผมก็จะระเบิดไว้ละ อย่าให้มันเจอกู ตาต่อไปใครเป็นวะ What the ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม มันเรียกว่าอะไรวะ ใครขยับไป ทำไมเสียงมันคล้ายๆกัน I'm gonna get go be gone dirty I can't believe โอเค ทำไมไม่เห็นได้ไงวะ โอเค เรียบร้อย อ้าว PC โอเค สเลเอทุย วิช หรือตัวละครอย่างเวทเยลโล่สไมลิ่งจริง สไมลิ่งจริงนะครับ ไม่ใช่สไมลิ่งคุย แค่สกิลนั้นกูยังบ้าตาย ผมจะไม่พูดเรื่องไอ้นักเก็ตวาตีนั่นอีก ถ้าผมพูดสามารถ ตาต่อไป Sonic.exe ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมเจอคนบ้า แม่ช่วยผมด้วย ผมเจอของดี ผมต้อง ระหว่างทางนั่นแหละของดีเยอะสุด สีแดง มันประกาศความสีแดง ช่วยด้วย ผมโดนผีหลอก ดู มันขึ้นไม่ได้ What the fuck? Too slow, too slow. ให้ตัว ไอ้เหี้ย อย่า อย่านะ บอ ก็ตาย กูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ เวล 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 ครั้งนี้ก็จะมา แป๊บนึงนะทุกคน นี่คือฟูวัตติงใช่ไหม ฟูวัตติงใส่เบ ฟูวัตตินเบบี้ชาร์ค ฟูวัตตินอมองอุส ฟูวัตตินอมองอัส ฟูวัตตินเอเลี่ยน ฟูวัตตินทอง ฟูวัตตินนี่อะไรก็ไม่รู้ ฟูวัตตินแกะ ฮะ ฟูวัตตินมันยาอ่อน เงิน ฟูวัตตินเงิน ตุ้ย ฟูวัตตินเอเลี่ยน ว่าไม่ใช่อะ ฟูตินแห่งความปัญญาอ่อน ฟูตินเอเลี่ยนฟูตินอมองส์ โรสแมรี่นางก็มี skin ดีๆอยู่นะทุกคน อย่างเช่น skin ทอง skin เอเลี่ยน skin เซลิน สปรอตฮันแล้วก็ เยอะแยะมากมาย โอ้49เว้ย ผมอยากให้มันมาโผล่หน้าบ้านกูตอน ตี 3นะ เออจริงด้วยตอนนี้ประตูกูล็อกเลย เฮ้ยล็อกอยู่ ต้องไปล็อกแล้ว โอ้ยมันต้องตื่นตกใจครับผมไปล็อกประตูเฉยๆ กันมันเข้ามา โอเคมันอยู่หน้าบ้านหมดแล้วมั้ง ถ้าผมเอาไปตอนนี้ผมจะทันไหม โอ้มีคนตายด้วยตรงนั่นไงคนตายฮะ หืม ปวดแปลก และต่อไปเราขอเป็นฟูบาตีน กระเดะกระดีกระเดะกระเดะ ฮะอะไรวะเนี่ย ฮะ อะไรเหรอครับ
เออเขาไปจะไปแสดงไอ้นี่เอาโทรศัพท์พ่อให้พ่อไปพ่อทำธุระ
น้องอัดคลิปอยู่
เขาจะอุ่นใจ
โอเคไม่มีอะไรมากครับเมื่อกี้แยกมา กระดากระดีกระดากระดาโอ้ เป็นมารีกระโดงทามากีโอวีก็ come for in the go within the come for มกลาโดกระดากระดีกระดากระดาโอ้ฟูวาติน please I am no yeah shut ด่านนี้ซะด้วย ของดีและงาน ต้องห้ามใช้โอนิวชั่นก่อน ต้องดูก่อนว่ามีใครบ้าง แถวๆนี้มีใครไหม ดูก่อนโอดิวิชั่น ฉันเห็นแก ดักรออยู่หน้าประตู ไม่โดนได้ไงวะ ความปัญญาอ่อนของผมเนี่ย ผมวิ่งแล้ว stamina ไม่ลดอย่า มา ทางตันเลยหนู ว้าว ใครโดน ของดี ของดี อร่อยมากเพื่อน โคตรอร่อยเลย ตอนนี้อร่อยมาก แบบโคตรอร่อยอะ คืออร่อยสุดๆอะ บ๊ายบายเพื่อน มานี่ จะไปไหน จะวิ่งหนีไปไหน ว้าว ทางตันไล่หนูตายซะ Happy New Year มันอยู่แถวๆนี้แหละ จำไม่ผิด ไอ้ทางตันไอ้หนู อร่อย มานี่ แกจะวิ่งหนีไปเลย แกไม่รอแล้ว อย่า แป๊บนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พูดเพราะด้วยนะ เราพูดของดี กัด และให้มันวิ่งหนีทางตรง ทางตรง อ้าว เรียบร้อย กัดอีกรอบ กัด กัด กัดไม่โดน ไอ้หัวเยลลี่ เจลเล่ทุกคน มันชื่อเจลเล่นะ มันชื่อเจลเล่ มันชื่อว่าเจลเล่ สวัสดีครับ อยู่ไหน คนดี ผมต้องยิงวิ่งก่อนแล้วค่อยกัดมัน มันก็แค่ ว่าแล้ว เอ้ย ทุกคน แค่นี้แหละ จะให้ดูอีกตาหนึ่ง Fuck you. ขอตาต่อไปไม่ใช่ Springtrap Shut up the fuck.